กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต เดือนมีนาคมนี้ใครจะป่วยใครจะเฮงใครจะปังมารับชมในคลิปกันได้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาที่ a.yor8 กันได้ครับ ทั้งคนจนทั้งคนรวยก็ไม่มีสุขมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเพราะความไม่พอเป็นเหตุ โอวาทธรรมหลวงพ่อชาสุภัทโทครับ ลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงจังหวะเดือนมีนาคม เดือนนี้นะครับเขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวนะ ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นอันมากนะ เคลื่อนไหวมาจากอะไรนะครับลัคนาราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์นะครับถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะไปขอสินเชื่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับถือว่าจะมีโอกาสดีด้วยนะในเดือนมีนาคมนี้นะครับที่จะได้รับสินเชื่อต่างๆนั้นเข้ามานะ เพราะว่าใน ด้านของดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับพระศุกร์โคจรเข้ามาแล้วนะอยู่ในเรือนของภพ กระดุมพระของเรานะครับนั่นแสดงว่าอะไรมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะโชคดีทั้งการขอสินเชื่อเข้ามาก็ได้นะทั้งจากโชคลาภต่างๆด้วยนะครับตลอดทั้งเดือนมีนาคมแต่เกณฑ์โชคดีเนี่ยนะครับที่มันมีเข้ามาเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้เยอะแยะอย่างที่คิดนะครับอย่างที่อยากจะวางแผนใช้หรือว่าบริหารเงินจะรับทรัพย์อะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ามีมาเรื่อยๆนะนั่นแสดงว่าเป็นเดือนของการหมุนเงินนะ หมุนเงินมีเงินเข้ามานะ เรียกว่าหมุนเงินคล่องนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ มีทางด้านของดาวที่มันมีผลกระทบนะในเรื่องของทรัพย์ด้วยนะครับนั่นแสดงว่าพอมีเข้ามาแล้วก็จะมีรายจ่ายออกไปนะ รายจ่ายต่างๆนานากับรายรับเข้ามาเนี่ยมองว่ารายจ่ายนะจะมีมากกว่ารายรับนะครับดังนั้นนะครับ การที่จะลงทุนอะไรบริหารจัดการทางด้านการเงินอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับ จะต้องระมัดระวังนะครับเป็นอันมากนะเพราะมีดาวแบบโอ้โหแรงๆนะครับเข้ามารวมตัวกันทำให้เกิดว่าเป็นกลุ่มที่มีผลกระทบแรงๆเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของหน้าที่การงานกันต่อนะ เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยในเดือนนี้นะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะทำอะไรนั้นเข้าฝักเข้าฟอร์มนะ จะหยิบจะจับอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า ได้ประโยชน์นะทำอะไรได้สำเร็จดังที่ใจเราต้องการแต่บางครั้งมันมีเรื่องมาให้คิดมาให้เครียดนะหลายๆเรื่องนะครับเรียกว่าทำงานไปมีเรื่องกุมขมับแบบนี้นะเข้ามาให้คิดให้เครียดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เลยมองว่าการงานเนี่ยยังคงผ่านไปได้ด้วยดีนะแต่บางทีมันความสุขมันมาไม่พร้อมไงงานดีแต่ความสุขมาไม่พร้อมไงเพราะมันมีต้องคิดเรื่องรายจ่ายคิด เรื่องที่มีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับเข้ามาล้อมตัวอยู่นะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำตัวให้มีความสุขนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่า เดี๋ยว มันจะมีจังหวะดีๆนะครับเข้ามา อย่างใครที่ ไปสมัครงานเอาไว้นะครับจะมีโอกาสดีที่จะได้เรียกเข้าไปคุยนะเข้าไปเจรจาถ้าเขาไม่มีให้สอบเนี่ยนะเรียกว่าเรียกเข้าไปคุยเรียกไปเจรจาอะไรต่างๆสัมภาษณ์งานต่างๆนะ แล้วจะมีข้อตกลงนะครับที่ดีๆกลับเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวให้พร้อมการเตรียมตัวให้มีความสุขเนี่ยนะเหมือนทุกๆองค์กรเนี่ยเขาก็อยากได้คนที่มีพลังงานบวกหน่อยนะมีความสุขหน่อยนะครับเข้าไปนะเพราะหลายๆอย่างรอบตัวมันเครียดอยู่แล้วไงนะครับก็อยากจะได้ คนร่วมงานทีมร่วมงานที่ มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้เข้าไปนะครับก็บอกไว้นะครับจะเป็นให้กับชาวราศีธนูนะครับเอาไว้ใช้ได้ด้วยนะเพราะว่าโอกาสดีๆนะในการได้รับเลือกนั้นเข้ามาแล้วนะครับถ้าจะไปสอบแข่งขัน นะสอบแข่งขันอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าโอเคแหละผลคะแนน ถือว่า ดีนะแต่อาจจะดี ยังไม่เต็มที่นะยังไม่เต็มที่เท่าที่ควรนักแต่ก็ถือว่ายังถูไถไปได้นะยังลื่นๆไปได้อยู่ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นทั้ง ดูภาพรวมแล้วเนี่ย หน้าที่การงานอะไรต่างๆนะครับยังเดินไปในแง่บวกนะถึงแม้จะยังไม่รื่นไม่คล่องอย่างที่ต้องการมากนักแต่ก็ยังถือว่าผ่านไปได้นะเดือนนี้นะครับเดี๋ยวรอสักเข้าสู่เมษานะเดี๋ยวพระพฤหัสท่านจะเข้าไปช่วยนะครับก็จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมันดีขึ้นนะมันเข้าที่เข้าทางเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับต่างๆนานาปลายเดือนนี้พระราหูก็จะย้ายเรือนมานะครับมาอยู่ในเรือนของภพปุตตะนะ ก็จะทำให้ เหมือนมีความวุ่นวายอะไรต่างๆนะครับเริ่มต้นเข้ามาด้วยนะดังนั้นนะครับการเตรียมความพร้อมไงนะความรู้สึกดีๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนั้นให้กลับร้ายนะครับกลายเป็นดีได้นะครับคลิปพระราหูเนี่ยก็ทำเอาไว้แล้วนะก็ลองไปฟังดูเพราะจะมีรายละเอียดมากกว่าในคลิปนี้คลิปนี้ก็จะมีการรวมตัวหลายๆดาวนะครับ ทีนี้นะครับ บริวารล่ะบริวารที่ อยู่ในปกครองเราเนี่ยนะครับจะสามารถมาช่วยเหลือนะหลายๆอย่างได้ไหมนะเพราะบางทีเราต้องการตัวช่วยบ้างนะจะทำอะไรปกติก็ทำสำเร็จอยู่แล้วแหละนะครับแต่เดือนนี้นะถือว่าบริวารเนี่ยมาเป็นหมากสำคัญนะมาช่วยเหลือนะครับต่างๆได้นะทำให้ว่าสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ เราหวังเอาไว้นะครับมันทำได้ง่ายขึ้นนะและมันก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ยถือว่าบริวารนะมานำพาความโชคดีเราจะมอบหมายอะไรให้เขาไปเขาทำได้สำเร็จนะสำเร็จเกินคาด ที่เราคาดหวังเอาไว้ด้วยซ้ำนะครับแต่บางทีเนี่ยบางทีทำสำเร็จแล้วเนี่ยนะ ให้กำลังใจเขาไปบ้างนะครับให้กำลังใจพูดชมเข้าไปบ้างนะพูดตามความจริงไม่ได้เวอร์นะ แล้วเขาก็จะ เหมือนมีกำลังฮึดนะครับเตรียมสู้ให้กับเราอีกมากมายเลยนะถือว่าเป็นเรื่องดีไปหรือว่าถ้าใคร สร้างยอดสร้างอะไรมานะให้ทรัพย์นะครับ เหมือนแบบให้โบนัสนะครับอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีกำลังใจเตรียมสู้นะหลายๆเรื่องกับเรานะครับเพราะว่าปี 2565 นี้นะธนูเองเนี่ยนะครับยังต้องการทีมเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะครับ ทีนี้นะครับโอเคแหละนะเรากับบริวารแล้วนะเรากับผู้บริหารบ้างนะเป็นไปอย่างไรนะครับเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เข้ากันได้ดีนะทุกสิ่งทุกอย่างลงเอยนะชื่นมื่นนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนะของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยยังเป็นไปในแง่บวกนะอย่างที่พอผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาไงถึงได้บอกว่า ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานอะไรก็ดีนะครับเดือนนี้ถ้ามีประชุมอะไรนะครับการเสนอผลงานของเราก็ถือว่าเป็นไปในแง่บวกนะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าทางเรานะดังนั้นถือว่าความพยายามเมื่อพยายามแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้มันจะมีสะดุดอะไรกันไปบ้างเนี่ยนะแต่มันก็จะ กลับคืนมานะนำพาความสำเร็จมาให้กับชาวธนูนั่นเองครับ เคราะห์ภัยต่างๆนะครับเดือนนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เห็นนะส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ย เคราะห์ต่างๆภัยต่างๆน่าจะมาในเรื่องของการหมุนเงินนะครับการที่จะทำการค้าพอค้ามามีกำไรปุ๊บก็ต้องหมุนต่ออะไรประมาณแบบนี้นะ มันก็เรื่องอื่นๆก็จะเบาๆลงไป ความรักกันบ้างนะครับความรักเดือนนี้นะถือว่าถ้าใครที่เคยไม่โอเคต่อกันนะเคยทะเลาะกันไปเนี่ยนะครับเดือนนี้ก็สามารถกลับมาพูดจามาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะเพราะในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเดือนของ การที่มันติดขัดอะไรนำออกมาพูดนำออกมาเคลียร์นะแล้วมันเคลียร์กันลื่นๆไงนะคุยกันลื่นๆคุยกันสบายๆดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะกลับพลิกฟื้นนะเข้ามาทำให้ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นไปในแง่บวกนะอาจจะไม่ได้หวานซึ้งมากอาจจะไม่ได้ ขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าดีนะครับดีนะ อ๋อมีเรื่องเตือนนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าบริวารเนี่ยจะนำพาความสำเร็จต่างๆมาช่วยเหลืองานเราได้เต็มที่เนี่ยนะแต่ตัวบริวารเองเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้นะเราก็อย่าลืมดูแลเขาด้วยแล้วกันครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีปลอดภัยแคล้วคลาดมีแต่ความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2565 นี้ครับ